สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ พามาดูรถตัดอ้อยครับ โอ้โห ดินควันไอ้ควันนั่นคือดินนะครับ ดู ฝุ่นตลบเลยครับ กะว่า เรียบเลย ไม่ต้องแต่งต่อเลยครับ ตัดเนี่ย โอ้โห รถไถครับนิวฮอลแลนด์ ทีเจ็ดศูนย์สามศูนย์โอ้โห บึกบึนมาก กระเช้าก็ใส่ลูกมันนะ ลูกมันก็ใส่ประมาณสัก สี่กระเช้าก็เต็มอะ นี่ครับรุ่นนี้ โอ้ อ้อยแบบ ยืนยืนตรงๆยาวๆแบบนี้โอ้โหสบายเลย ตัดแบบอืม โอ้ฟุ้นฟุ้น ตรงนั้นมีช่วงเกี่ยวไม่ติดด้วย เกี่ยวไม่ติดก็ถอยเกี่ยวให้ติดครับ โอ้รถไถรุ่นนี้เหมือนรถการ์ตูนมากเลยใหญ่บึกบึนมาก นี่คันนี้รถร่วมหรือว่ารถเท่าแก่นะ แต่คันนี้รถเท่าแก่ครับ โอ้หล่อจริงอ่ะคันนี้ ก็เพิ่งจัดมาปีนี้เป็นปีแรกครับ ไปจะเต็มแล้วนะ อีกสักประมาณหนึ่งกระเช้าก็เต็มแล้ว โอ ซี ที Truck นี่เอามาเทครับ โอ้เมื่อก่อนตัวโยก เทอยู่ข้างล่างข้างหน้า แต่ทุกวันนี้ครับย้ายไปอยู่ข้างในหัวเก๋งหมดแล้วครับ ไฮเทคครับ ดึงเบรกมือครับดังแกรก เอา เอานึกว่าอยู่ข้างใน <laughs> อยู่ข้างนอกเหมือนเดิมดีกว่า โทษทีครับนึกว่าอยู่ข้างใน เช่านี่เขาซื้อจากโรงน้ำมันโรงโรงน้ำตาลสุรินทร์ครับ ก็ปีนั้นเขาบอกว่าราคาเท่าไหร่ไม่รู้ประมาณห้าแสนหรือเปล่าประมาณเนี้ย มันเทจนหมดได้เลยนะมันคว่ำได้เลยอ่ะ ไม่ใช่ว่ามันเทได้แค่นิดหน่อยนะ อ่าน่ะคว่ำบึ๊บ หมด นี่เอาปากดันได้ด้วย อ๋ออีกประมาณสัก เกือบหนึ่งกระเช้าอะเต็มอะคันนี้ โหใหญ่จริงรถไถเนี่ย ดันดิน สมมติว่าดันดินหนึ่งหกล้อนี่ทีเดียวอะ เกลี้ยงตับ เร่อบรา ถังอะไรนี่โอ้ถังน้ำมันใหญ่มาเลยเลย โอ้ใหญ่ อืมเดี๋ยวขอเข้าไปอยู่ในห้องแอร์ด้วย โอ้โอ้ โอ้ เออรอตรงนี้แหละ คันนี้ตัดมานี่ สิบล้อ ก็จะเต็มแล้วนั่นน่ะ เดี๋ยวจะได้ใส่แต่รถกระเช้าไปเทลูกมันน่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้กันครับ เจ็ดนาทีละ เดี๋ยวมันยาวเกินไปครับเดี๋ยวถ่ายดูใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ